ท่าน หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ชมจุดสามสองแม่
ล้อม จังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
พรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามส่วนแยกที่หนึ่ง นะครับ สถานที่ต้อนรับนะครับ
ท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับซึ่งท่านเนี่ย เต็มใจแล้วก็ทำอยากจะทำอยู่แล้วเพราะว่ามันผลที่ผ่านมาท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าขอเปิดณบัดนี้ครับ
ครับขอ กราบขอบพระคุณนะครับ
แล้วแล้วที่บุกรุกใหม่
บุกรุกใหม่มีสามพัน ไร่
ต้องออกคำสั่งไปช่วยนะนะ
คะแนนเต็มสองร้อย เต็มสิบ
เราจะมีทางทางเจ้าหน้าที่